สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
สิ่งที่อยากจะสรุปวันนี้หลังจากที่อธิบายเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว
ชมสวน
พูดเรื่องหนทางในการที่จะดำเนินไปเพื่อให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว จากนี้ไปอยากจะย้ำกับคนที่มาตั้งแต่เช้าว่า ถ้าหนึ่งวันนี้ท่านประเมินตัวท่านว่าเริ่มเห็นว่ามันมีการงานอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเฝ้าสังเกตตัวเองจากนี้ไปทุกขณะที่หายใจเข้าออกคืองานข้างใน ไม่ใช่งานข้างนอกแล้วนะ เช่น ถ้าเรากำลังอ่านหนังสือข้างนอก แล้วเรารู้สึกว่าเราอ่านกี่เที่ยวกี่เที่ยวกี่เที่ยวมันก็ไม่รู้เรื่องเลย แสดงว่าจิตมันไม่ควรกับการงานจิตมันไม่ควรกับการอ่าน ต้องวางการอ่านนั้นก่อนแล้วกลับมาฝึก จดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจสัก สองสาม นาทีให้นึกถึงเพลงของเด็กที่ใช้เนี่ยแหละตั้งแต่อนุบาลเนี่ยแหละหายใจเข้าหายใจออกดังดอกไม้บานหมายถึงรู้ตื่นและเบิกบานไม่ใช่ดอกไม้ข้างนอกหรอก หนักแน่นเหมือนภูผาใหญ่คือกระทบและอย่ากระเทือน มีอารมณ์มากระทบและอย่ากระเทือนเพราะเมื่อใดกระเทือนคุณจะขาดความมั่นคง และคุณก็จะกระแทกออกไป เมื่อเรากระทบแล้วไม่กระเทือนไม่มีกระแทกแล้วเรายังเยือก เย็นได้ดังสายน้ำแล้วคืนลมหายใจออกสบายๆไม่ต้องอั้นลมหายใจไว้ เมื่อกี้ถ้าใครฝึกปฏิบัติอย่างบอกว่าหนึ่งลมหายใจจะไปสบายสักกี่ก้าวก็ได้เขาจะไม่อึดอัดเลยแต่ถ้าเผื่อใครบอกว่าต้องได้เท่านี้ถ้าเท่านี้เราก็ผิดอันนั้นจะเริ่มอึดอัดจริงไหม อย่าบังคับอะไรตัวเอง แต่จงทำอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่ทำอย่างสม่ำเสมอนั้นขอให้มีความระลึกรู้เท่าทันคือสติแล้วคุณจะเห็นถึงความสุขในขณะที่ได้ทำ ทำอย่างเป็นสุข สนุกอยู่กับการได้ทำหน้าที่ เป็นปรากฏการณ์ที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กๆเด็กหลายคนที่สนใจเรื่องการทำงานศิลปะในบ้านของเราหนึ่งลมหายใจกับปลายภูกันเขาทำงานได้ถึง สามสี่ ชั่วโมงดีกว่าการนั่งสมาธิของผู้ใหญ่บางคนที่นั่งแล้วก็ปวดเมื่อย สี่สิบห้า นาทีนะ เพราะฉะนั้นการฝึกให้จิตเป็นสมาธิไม่ใช่แค่เพียงนั่งหลับตาอย่างเดียวหลับตาด้วยก็ได้เหมือนอย่างเมื่อกี้แต่ถ้าเผื่อนั่งแล้วขาดความระลึกรู้เท่าทันปัจจุบันขณะนั่งหลับตาจิตอาจไม่เป็นสมาธิ แต่ถ้าเผื่อเราลืมตาด้วยจิตเป็นสมาธิด้วยเราจะเริ่มเห็นว่าจะหลับตาหรือลืมตาก็ตามมันมีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถพัฒนาจิตของเราให้เป็นสมาธิได้ จากนี้ไปนะขับรถด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ทำอาหารด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ดูทีวีด้วยจิตที่เป็นสมาธิ อ่านหนังสือด้วยจิตที่เป็นสมาธิ รดน้ำต้นไม้ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ เมื่อใดที่จิตเข้าสู่กระแสของสมาธิ คุณเริ่มมีตัวเองหนักแน่น ในการงานนั้น และเนี่ยแหละที่เราบอกว่าความหนักแน่นที่ไม่ทำให้เราไหลไปสู่อกุศล ไหลไปสู่ความเสื่อม ความหนักแน่นนี้เรียกว่ามีตัวเองเป็นเพื่อน มีตัวเองเป็นดังกัลยาณมิตร ช่วยชี้ช่องทางที่ถูกต้องให้กับตัวเองแล้วปิดประตูนรกของตัวเองได้ ห้ามทำงานไปบ่นไป นั่นเรียกว่าทำงานไปตกนรกไป เรียนไปทุกไปก็เรียนไปตกนรกไป แล้วหวังว่าเรียนจบแล้วมันจะมีความสุขอะไร มันก็ได้แค่เงินเดือนเท่านั้นเอง แต่ความเข้าใจในชีวิตไม่มี และใครที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวังนะ อย่าลืมว่าคุณกำลังมีลมหายใจอยู่ ทำไมไม่กลับมาหายใจอย่างมีความสุขที่ได้หายใจ แค่หายใจอย่างมีความสุขที่ได้หายใจเนี่ยมันช่วยให้คุณฟื้นตัวแล้วล่ะ เพราะลมหายใจมันคืออาหารของชีวิตของเรานะ ที่นั่งหายใจแล้วทอดหายใจเฮือกเฮือกอยู่เนี่ยด้วยความไม่กตัญญูรู้คุณเลยเนี่ย เราอาจจะคิดว่าชีวิตเป็นของเราก็ได้นะ ถ้าวันหนึ่งเราท้อแท้มาก เราอาจจะไม่อยากอยู่เลยก็ได้ เพราะเราคิดว่าชีวิตเป็นของเรา แต่ที่จริงแล้วชีวิตไม่ใช่ของเราหรอกค่ะ ชีวิตเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเกื้อกูลเราต่างหาก แม้แต่ลมหายใจเข้า ต้นไม้ให้เราต่างหากนะ เราได้ออกซิเจนจากต้นไม้นะ แล้วเราก็คืนลมลมหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์ อย่างคนที่มีความรักที่จะให้หรือเปล่า หายใจเข้าถนอมรักไม่ตัวเรา หายใจออกด้วยความกตัญญูรู้คุณที่จะฝึกรักคนอื่นบ้างหรือเปล่า เด็กๆที่นี่เขาจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่ง ลมหายใจเข้าของฉันคือความรักของต้นไม้ ออกซิเจนมาจากต้นไม้ เป็นความรักของพี่ต้นไม้ ลมหายใจเข้าของพี่ต้นไม้จึงเป็นความรักของฉัน คาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเราที่เราให้กับต้นไม้ใช่ไหม แล้วเด็กมันบอกว่าไม่ได้ให้เฉยๆด้วยนะ ให้ด้วยความรักด้วยนะ เด็กดีกว่าเราอีกไหม ฉันกับต้นไม้ มีลมหายใจเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ผูกพันเป็นเพื่อนกันมานาน คนที่ห่อเหี่ยวบางทีรู้สึกตัวเองโดดเดี่ยวจริงๆนะ น่าสงสารจัง กลับมา แล้วฝึกหายใจออกอย่างเอาความรักออกมาให้พี่ต้นไม้บ้างก็ได้นะ อาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เตือนว่าถ้าจะมาเสถียรธรรมสถานในวันเสาร์อาทิตย์ควรมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า เพราะการหลุดพ้นจากความทุกข์มีได้ด้วยกันหลายหลายวิธี ตั้งแต่หนึ่งการสวดมนต์ทำให้พ้นทุกข์ได้ การฟังธรรมและใคร่ครวญธรรมทำให้พ้นทุกข์ได้ การปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็ได้แต่มันทำยากไงไอ้ส่วนเนี้ยมันต้องเข้าใจก่อนอาจจะถามพระเอกได้คำตอบว่ามีตัวเองเป็นเพื่อนไหม ตอนขัดสะพาน เธอรู้ไหมว่าตอนที่แม่เหยียบสะพานแม่ อนุโมทนาต่อเธออย่างไร เขาอาสาขัดสะพานวันนี้ตอนเช้า ซึ่งสะพานนี้เราทุกคนเดินเขาไม่ได้บอกว่าเมื่อเขาขัดสะพานแล้วคนดีเท่านั้นที่เดินนะคนชั่วห้ามเดิน เหมือนเราปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นโพ ตอนที่เราปลูกต้นโพต้นโพเนี่ยไม่มีใบเลย และถูกยกมาจากแผ่นดินที่เขาไม่เอา เพราะมันเกะกะการทำนาของเขาเขาต้องการที่ที่ทำนาเขาก็บอกว่ามีต้นโพอยู่จังหวัดนครสวรรค์จะเอาไหม ถ้าไม่เอาเขาจะโค่นมันทิ้ง เราก็บอกโอ้มันเป็นชีวิต เรายกมา ตอนที่เรายกมาเราตั้งใจอย่างมากในการที่จะปลูกต้นไม้ต้นนี้อย่างมีความสุขในฐานะของคนปลูกต้นไม้ แม่มีความสุขในการเตรียมหลุมเตรียมปุ๋ยกบรดน้ำสม่ำเสมอนั่นคือความสุขของคนปลูก แต่เมื่อต้นโพเติบโต โดยหน้าที่ของต้นโพ ไม่ใช่โดยหน้าที่ของแม่แม่มีหน้าที่ ทำความสุขให้เกิดขึ้นตอนปลูกแต่การเติบโตเป็นหน้าที่ของต้นโพความสม่ำเสมอในการมีความสุขในการดูแลต้นโพเป็นหน้าที่ของคนปลูก วันหนึ่งเมื่อต้นโพโตและใหญ่ ต้นโพเลือกปฏิบัติไหมว่าคนปลูกเท่านั้นที่เข้าไปที่ต้นโพแล้วจะได้ออกซิเจนและร่ม เห็นไหม ต้นโพสอนอะไร สอนการได้แล้วให้อย่างไม่เลือกปฏิบัติ เมื่อฉันได้ชีวิต ฉันให้ความสุขที่ฉันสามารถจะดูแลชีวิตอื่นๆอย่างไม่เลือกปฏิบัติคนดีเข้าไปใต้ต้นโพก็ล่ม คนชั่วเข้าไปใต้ต้นโพก็ล่ม คนปลูกเข้าไปก็ล่มคนไม่ปลูกเข้าไปก็ล่มคนรวยเข้าไปก็ล่มคนจนเข้าไปก็ล่ม ทำไมไม่ทำตัวอย่าง อย่างที่ต้นโพทำให้ดู สอนให้ลูกรักคนอื่นได้มากกว่ารักตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะ เราเลี้ยงลูกและให้ลูกเรารักคนได้ทั้งโลกเนี่ยคือความสำเร็จของการปลูกต้นรักในใจของลูกเลยนะ อย่าให้มันรักแค่ตัวมันเองหรือรักแค่เรา มันรักคนได้ทั้งโลกและไม่เลือกปฏิบัติ เพราะเด็กคนนี้จะอยู่ได้อย่างมีความสุขที่สุดในโลกใบนี้ คนที่เห็นแก่ตัวไม่มีทางเลยที่จะอยู่อย่างมีความสุขในโลกใบที่กำลังวุ่นวายและแก่งแย่ง จงมีความสุขขณะที่ทำหน้าที่ มีความสุขที่ได้ให้ ไม่ใช่มีความสุขที่เมื่อให้แล้วคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปดั่งใจฉัน และถ้าเผื่อเขาไม่เปลี่ยนแปลงการให้นั้นก็เป็นความทุกข์ของเธอละสิ แม่ตั้งใจสร้างเสถียรธรรมสถานแล้วไม่เลือกปฏิบัติจริงๆนะ ขออย่างเดียวอะถ้าใครเข้ามาที่นี่แล้วไม่กลับไปดูตัวเองก็จะบอกว่าผิดวัตถุประสงค์ของการมาที่นี่ เพราะเราไม่ได้สร้างที่นี่ไว้ให้มาเดินดูว่ามันสวยอะลูก ไม่ใช่สวนสาธารณะนี่ สวนธรรม เข้ามาแล้วคุณต้องรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรมอะเราทำทุกวิธีการที่จะทำให้คุณรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรม พอจะกลับบ้านแล้วไปทำบ้านให้เป็นอาณาจักรแห่งความสุข ที่ได้ให้คนอื่น และไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างที่เรา อยากให้เขาเป็นหรือไม่เราก็ยังมีความสุขที่จะรักเขา ไม่เข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา ไม่เข้าไปจัดการเขา แต่มีศิลปะในการที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาเพราะ มีปัญญาคือความรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะ พระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อใดก็ตามที่เธออยู่กับ เราตถาคตเราเป็นกัลยาณมิตรชี้ช่องทางเมื่อใดอยู่กับครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรเมื่อใดอยู่กับเพื่อนขอให้มีเพื่อนที่ชี้ช่องทางเป็นกัลยาณมิตรและเมื่อใดที่อยู่คนเดียวเธอต้องมีตัวเองเป็นกัลยาณมิตร และในทั้งหมดนี้พระองค์สรรเสริญอันสุดท้ายที่สุดคือทำให้ตัวเองหยุดตัวเองไหลไปสู่ความเสื่อมคือมีตัวเองไม่ทำให้ตัวเองไหลไปสู่อกุศลนั่นแหละค่ะทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่น ไม่ใช่ดีต่อหน้าและชั่วมาลับหลัง เพราะ คุณก็ยังทุกข์อยู่ถึงแม้ว่าคนอื่นจะตบมือแล้วบอกว่าคุณเก่ง เพราะคุณดีต่อหน้าคนอื่นไง แต่ใครจะรู้ว่าคุณคิดชั่วอยู่ข้างในอ่ะ แล้วเมื่อใดที่คุณคิดชั่วคุณก็ยัง ทุกข์ คนอื่นรับรองความทุกข์ให้คุณได้ไหม ไม่ได้เห็นหรือยังลูก การปฏิบัติจึงต้องซื่อสัตย์มากแล้วเริ่มต้นด้วยหิริหิริคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป หิริคือความละอายและเกรงกลัวต่อการทำสิ่งที่มันเป็น ปรากฏการณ์แห่งทุกข์นั่นแหละ การปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องมีหิริเติบโตนะจ๊ะ เพียรให้ดีและเติบโตไปด้วยความ เบิกบานด้วยธรรม และนี่เป็นทั้งหมดของวันนี้
เสวนา วงศาคณาญาติ
จากนี้เราจะเปลี่ยนอิริยาบถแล้วมาฝึกเดินเล่นด้วยกัน ไปเดินเล่น เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดิน เดินอย่างคนที่ มีกายที่เคลื่อนไหว แล้วก็ยังมีใจที่ ตั้งมั่น รู้ตื่นและเบิกบาน ไม่เคลื่อนไหวอย่างที่มีแต่กายเดินแล้วจิตวิญญาณไปอยู่อดีตบ้างไปอยู่อนาคตบ้างซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เดินอยู่บนท้องถนนในโลกปัจจุบันเดี๋ยวนี้กายเดินที่ใจคิดไปอีกที่สังเกตหรือเปล่า แล้วมีความสุขไหม แล้วทำยังไง ถามว่าถ้าไม่มีความสุขแล้วทำยังไง ปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เกิดมาทุกคนก็เป็นอย่างนี้ก็ปล่อยไป หรือเริ่มปฏิวัติตัวเอง ชีวิตไม่น่าเป็นอย่างนี้ ชีวิตไม่ควรเป็นอย่างนี้ เกิดมาแล้วเหนื่อยจนถึงหลุมฝังศพ เกิดมาทำไม แค่นี้ เราน่าได้คำตอบมากกว่านี้ ใครเริ่มตั้งคำถามนี้กับตัวเองและหาคำตอบไม่ได้จึงหยุดแล้วดูพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้นยกมือขึ้นสิคะ อนุโมทนานะจ๊ะ คำถามเหล่านี้แม่เคยถามตัวเองตอนอายุยี่สิบเจ็ดนะ แล้วก็พบว่าถ้าตอบตัวเองไม่ได้จะไม่ก้าวต่อไปเลยหยุดแล้วดูมันก่อนเกิดมาทำไม ต้องหาให้เจอ เกิดมาแล้วตอบคำถามนี้ไม่ได้ว่าเกิดมาทำไมอุ้ยตายแล้ว รู้สึกเสียชาติเกิดไหมคะ ใครอยากจะเป็นคนเสียชาติเกิดเราก็ไม่อยากเกิดมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดมาทำอะไรศักยภาพสูงสุดของการเป็นมนุษย์มันไปได้ถึงไหนมันเกิดมาเพื่อหากิน หาเก็บ หาใช้เท่านี้หรือ หรือว่าเกิดมาเพื่อที่จะมี โอกาสที่จะทำสิ่งที่ทำให้โลกนี้ผาสุกและงดงามเพราะการเกิดมาของฉัน อ๋อ ถ้าหมดกำลังใจที่จะสู้ ในขณะที่จะต้องทำหน้าที่การงานจะทำอย่างไรล่ะคะ ก็ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงหมดกำลังใจ เอาหาที่มาของมันซะก่อน ทำไมถึงหมดกำลังใจ อ๋อคุณป้าถามแทนคนอื่นเหรอคะ อ๋อรักลูก เอาเป็นว่าตอบคุณป้าก่อนว่า เรื่องรักลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นคุณธรรมของแม่เลย ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูกหนูจำไว้นะและที่แม่ทำเมื่อกี้มาจากความรักอย่ารู้สึกว่าแม่ก้าวก่ายหรืออย่ารู้สึกว่าแม่กำลัง กำลังรักเกินแล้วเราก็อายต้องไม่รู้สึกอย่างนี้ให้รู้เป็นส่วนๆไปว่าแม่เนี่ยถ้าเห็นลูกเนี่ยกำลังอ่อนล้า หน้าที่ของแม่คือประคอง แต่เทคนิคของแม่ที่จะประคองประคองยังไงให้ก้าวเดินกับประคองยังไงให้อ่อนแอไปเลยอย่างเงี้ยเราต้องช่วยกันให้ความรู้ วิธีการอย่างหนึ่งก็คือจงเชื่อว่าแม่รักเรา อย่ามีอคติต่อความรักของแม่เรา เรื่องที่สองความรักที่ไม่ผลักคนตกเหวแม่ต้องมีศิลปะในการเลี้ยงดูมากเลย เข้าใจคำว่าผลักลูกตกเหวไหมคะ เข้าใจไหม อ้าวถามว่าเข้าใจไหม เด็กๆเคยรู้สึกเกลียดแม่ไหม อ้าว เคยเหรอ เออทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ บังคับแล้วไงอีก ฮะ อะไรนะลูก แม่บังคับให้อ่านหนังสือทำการบ้านไปโรงเรียน ถ้าเราทำอ่านหนังสือ ทำการบ้านแล้วไปโรงเรียนโดยไม่ถูกบังคับไม่ได้เหรอ เอาห่วงเล่น เล่นด้วยเรียนด้วยโดยแบ่งเวลาที่ดีถ้าเผื่อว่าทำดีๆก็ได้ทั้งสองส่วนนะเล่นก็เป็นการเรียนนะ แล้วเรียนก็เป็นการเพลิน ด้วยก็ได้ใช่ไหมคะ เอาละค่ะเอาอย่างนี้ก่อนคำว่าผลักตกเหวคืออย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่หลายคนจะเข้าใจผิดคิดว่าแม่กำลัง ทำโทษหรือประณามอะไรเปล่า ช่วยลูกซะจนลูกช่วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเรียกผลักตกเหว รักมาก อยากได้อะไรให้หมด ต้องการอะไรเนี่ย protect หมดเลย ให้แล้วก็ protect หมายถึงว่าปกป้องหมดเลยใครอย่ามาว่าลูกฉันไม่ดีไม่ได้นะลูกฉันต้องดี ทำนองนี้นะคะและปรากฏว่าเวลาที่วันหนึ่งเนี่ยเด็กคนนั้นไม่มีแม่เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะ ตลอดชีวิตนี้ที่เติบโตมาได้เพราะมันพึ่งแม่หมดเลย ตกเหวไหมคะตอนที่เด็กไม่มีเราอย่างนี้ตกไหมคะ ตก แม่ว่าบางทีความทุกข์ในชีวิตของลูกจะสอนให้เขาก้าวหน้าได้นะคุณแม่ เรียนรู้ได้จากทุกข์เลยนะคะ บางทีเนี่ยเราเรียนรู้ได้จากความไม่มีเนี่ยมากกว่าการได้เรียนรู้กับความมีนะคะ จริงไหม จริงไหมคะเวลาที่เราไม่มีความพร้อมเนี่ยเราเกิดเกิดความมุ่งมั่นในการที่จะ ต่อสู้ที่จะผ่านมันไปให้ได้ใช่หรือเปล่าและจังหวะของการต่อสู้ที่จะผ่านมันไปให้ได้นะมันได้เรียนรู้ความยากลำบากเยอะมากเลย แล้วมันทำให้เราแข็งแรง เวลาที่เรารู้สึกท้อแท้และผิดหวังอ่อนแรงเนี่ยบางทีเราอาจจะฉลาดแต่เปราะบางนะลูก ฉลาดก็คือหมายความว่าเรามีความรู้มากเลยทุ่มหัวแต่เราตัวไม่รอดเปราะบางเพราะเราไม่อดทน เราไม่อดทนกับอะไรหลายๆอย่างที่มันกำลังถาถมเข้ามา อดทนที่จะมองมันอย่างท้าทายตัวเองว่า มันกำลังเป็นแบบฝึกหัดที่ฉันจะต้องสอบให้ผ่าน บางเรื่องนะคะต้องขอบคุณความไม่เป็นดังที่เราอยากให้มันนะ บางเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตของเราเราได้เรียนรู้ถึงความเข้มแข็งในการก้าวหน้าของเราจากการที่เราไม่ได้อะไรอย่างที่เราอยากได้นะจริงไหม บางทีเราได้อะไรอย่างที่เราอยากได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราก็เลยสบายถ้าจนเราไม่ได้ ระมัดระวังว่าวันหนึ่งถ้าสิ่งที่มันเคยได้แล้วมันไม่ได้เนี่ยเราจะอยู่ยังไงอะลูก ขอยกมือนะแม่จะตั้งคำถามใครเคย ใครเคยรู้สึกว่าชีวิตนี้จะอยู่ไม่ได้อีกแล้วถ้าไม่มีสิ่งที่เราอยากได้อะไรก็ได้จุดๆๆยกมือขึ้น โอ้หลายคนดีค่ะ ดีค่ะไม่ใช่หมายความว่าสิ่งนั้นดีดีค่ะที่เปิดเผย มีใครลองสรุปไหมคะว่าสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราไม่ได้แล้วเราอยู่ไม่ได้สิ่งนั้นเป็นวัตถุยกมือขึ้น เป็นวัตถุ อ๋อข้างหลังโอเคเอามือลง แต่ไม่ใช่อันที่สองไม่ใช่วัตถุแต่เป็นเรื่องของชีวิตความรู้สึก และบุคคลยกมือขึ้น อืมนี่ต้องมาจากคนใกล้ใจ จริงไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมคะหมอดาว แม่ไม่ได้เป็นหมอดูนะแต่โดยหลักการจริงๆเป็นอย่างนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ใจเรานะ มันกระทบเราง่ายที่สุด ใจของเราเนี่ยนะมันจะไปอยู่ในสองเวอร์ชันนี้สองส่วนนี้ดูให้ดีนะคะหนึ่ง บ่อยๆมากที่มันไปอยู่กับสิ่งที่เรารักหรือคนที่เรารักจริงไหมคะนั่งอยู่เนี่ยจะคิดไปถึงกับอีกอันหนึ่งก็คือไปอยู่กับสิ่งที่เราชัง ถอนความชอบชังในโลกนี้ได้ออกด้วยสัมมาสติเมื่อเช้านี้ต่อให้ สัมมาสติคือเห็นความไม่เที่ยงของกายเวทนาจิตธรรมแล้วถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจคือความชอบความชังในโลกนี้ได้ด้วยสัมมาสติเราจะผ่านเรื่องนี้ได้ต่อเมื่อเราฝึกปฏิบัติจนกระทั่งเห็นว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันไม่เที่ยงแต่คนบางคนเนี่ยยอมตายไปก่อนที่จะเห็นสิ่งนี้ไง เคยเห็นเด็กที่ฆ่าตัวตายไหมคะ เคยเห็นคนอีกหลายคนที่ไม่ได้แล้วฆ่าตัวตายไหมลูก คนนั้นอย่าเป็นเรานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังท้าทายกับชีวิตของเราเนี่ย มันกำลังทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่เที่ยง ความรู้สึกนั้นมันไม่เที่ยง เมื่อความรู้สึกเช่น เรากำลัง อกหัก เพราะ ถูกคนรัก ทอดทิ้ง ใครเคยเจออาการอย่างนี้ยกมือขึ้น อ่า อาการอย่างนี้นะคะ กว่ามันจะผ่านตรงนั้นไปได้เป็นไงคะ ร้องไห้หลายปี๊บ เศร้าไปเลยซึมไปเลย บางคนไม่ต้องทำอะไรแล้ว อ่อนแรง แต่พอถึงวันหนึ่งผ่านได้ไหมคะ ไหน ใครที่ยกมือเมื่อกี้ยังผ่านไม่ได้ยกมือขึ้น อ๋อ ยังผ่านไม่ได้เหรอ หน้าละลื่นใช่ ใครที่ผ่านได้แล้วยกมือขึ้น ยืนยันที่ว่าผ่านได้ไหม แต่มันต้องใช้ เวลากับมันสักหน่อย ถึงจะเห็นความจางคลายของมันเหมือนกันนะ แต่ในที่สุดเราจะเห็นว่าเรื่องนี้จบได้ ไม่มีเรื่องใดในโลกนี้เกิดขึ้นและไม่จบลง เมื่อเราพูดถึงชีวิต เราได้ชีวิต เราได้ ความตายมาเป็นของแถมทันทีนะ ใครปฏิเสธของแถมนี้ไม่ได้จริงไหม ในการเกิดทุกคราวมีการ ดับมาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงธรรมชาติอันนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยเราจะมองโลกใบนี้อย่างร่าเริงและมองอย่างเข้าใจ มองอย่างคนที่มีความรู้สึกที่ท้าทายตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องใช้ ความเข้าใจในการที่จะเฝ้าสังเกตอย่างมีสติ แม่อยากจะชวนพวกเราออกไปเดินเล่นก่อนที่จะพูดเรื่องเหล่านี้ในช่วงที่กลับมาถึงที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำให้เรามีจิตที่ควรกับการฟังมีจิตที่ควรกับการที่จะ คิด สนใจไหมคะไปเดินเล่นกันก่อนดีไหม ใครที่เคยมาเดินเล่นที่นี่แล้วยกมือซิ อ๋อเด็กๆติดใจเหรอลูกถึงได้มาติดใจเหรอคะอ่าถ้าอย่างนั้นทุกคนยืนขึ้นเก็บเบาะไปวางไว้ข้างนี้เลยลูกไปวางไว้ข้างนี้ก่อนนะคะ อ้าวเราจะออกไปเดินเล่นด้วยกัน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ